ก็เรื่องนี้ยากตั้งแต่เวิร์กช็อปแลวครับเพราะว่าหลายหลายคนก็เป็นเด็กใหม่เนาะก็ต้องเวิร์กช็อปกันพอสมควรใช่ไหมแล้วบทเรื่องเนี้ยมันยากมากเพราะว่าทุกตัวละครเนี่ยอายุเยอะกว่านักแสดงหมดเลยก็ต้องเวิร์กช็อปว่าไอการเป็นผู้ใหญ่เนี่ยและไอการเป็นลูกน้องของมาเฟียเนี่ยมันมันเป็นยังไงนะ้ะก็ต้องไปรีเสิร์ชมาว่ามันควรวางตัวยังไงให้ลูกน้องน่าเกรงขามอะไรเงี้ยทุกคนยากเลยครับ แง่ของประสบก,การณ์เราเป็นเป็นประสบก,การณ์มากสุดรเราถ่ายทอดให้น,น้องๆในกองอยังไงบ้างถ้าถามนี่ประสบการณ์มากสุดแต่ว่าบทนี้เป็นบทที่มันฉีกผมมากเพราะผมไม่เคยเล่นแบบนี้มาเลยคะมันก็ต้องให้เอ็กซิโคนช่วยด้วยนะแต่ว่าเราก็ช่วยได้เท่าที่เราช่วยน้องแต่เราก็ช่วยน้องเต็มที่ครับว่าออพื้นฐานในการเล่นเป็นมาปาน,นี้แต่ว่าแต่บทเนี่ยน้องก็ต้องไปศึกษาเพิ่มอีกทีนึงครับตั้ที่แบบคนนี้มาว่าก็อยากให้เราเป็นมาเฟียอาจจะเป็นมาเฟียแบบว่าไม่ได้ลุกแบบว่าโขดขนาดนั้นมาเฟียที่มันยัง มีความน่ารักกับแม่อยู่นิดนึงแต่ว่ากับลูกน้องเนี่ยเราก็โหดแต่ว่าเราก็รักลูกน้องมากอะไรอย่างเงี้ยของเราอะตอนแรกอะขอ,นนอะงผมก็จะเป็นนักบัญชีครับผมซึ่งบทของผมเนี่ยก็มีความเหมืนที่บทบาทเหมือนกันเพราะตอนแรกเนี่ยก็เราเราไม่ได้เล่นเป็นพระเอกใช่ไหมครับแต่ว่าพอในซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเราก็ต้องมาเล่นเป็นนายเอกซึ่งเราก็ต้องแบบเขาเรียกอะไรนะซอฟลงมาหน่อยหรือว่ามีความแบบว่ามุ่งมิ่งขึ้นมามีความแบบว่า เฟมินีเข้ามาหน่อยอะไรอย่างเง<ล>ี้ยครับก็เป็นการแบบเขาเรียกอะไรเปิดโลกเหมือนกันของเรา่แบบว่าเออเราต้องเปลี่ยนบทบาทแล้วแบบมันตาน่างกันยังไงแล้วการที่เราต้องแบบว่ามาเล่นบทนี้เราต้องทําอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ศึกษามาแล้วก็ดีมากที่แบบว่าเล่นกับพี่ยุนเพราะว่าพี่ยุนก็ช่วยเราหลายอย่างเพราะว่าเรื่องแรกเนี่ยเป็นบทสัส้นๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องนี้ต้องเป็นเรื่องใหญ่เต็มบทพี่ยุ่นเขาก็จะแบบว่าช่วยคําแนะนําแนะน,นําเรื่องการจาบทเรื่องการแบบว่าการถ่าย ากี่นีนคุูพี่ยุ่งก็ช่วยพี่ยุช่วยยุย่าจริงจริงของยุ้ต้อามเป็นมาเดียก็ต้องมีรอยสักี่เป็นชนเตอร์แบบใช่ครับถ <ical> ้ามันต้องทำยังไงอ่ะก็การเพนนิสดเลยครับใช้เวลานานไหมก็มัน2-3ชั่วโมงไอ้มางกรขาหลังนะ เสือนอนเป็นเหมือนมังก่อน้วเสือทุกครั้งที่มีการถ่ายแล้วเห็นครับผมก็ต้องมาก่อนเวลาประมาณสามชั่วโมงเพื่อมาเทมอะไรอย่างเงี้ยก็ขดหลังเหมือนแล้พอไป็นกลางวันเงี้ยมันก็เริ่มแบบว่าหลุดๆแล้วก็มันต้องเชอดใหม่ใช่แต่เขาก็ค้นเครือบแล้วแต่มันก็ยังหลุดเพราะว่าแบบว่าเราถ่ายแค่ลุกซีนเลยอะไรเงี้ยมันก็โดนเสื้อผ้าอะไรเงี้ยเออทจริงมันมีการกับผิวใช่ใช่มเพราะเช็ดเนี่ยมัน มันต้องเป็นแอลกอฮอล์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เหนือเช็ดออกครับถ้าแปดสิปอะไรเงี้ยต้องเช็ดหลายรอบแต่ว่าเจ็ดสิบที่เราฉีดมือไม่เช็ดไม่ได้เลยไม่ได้อะไรไม่ได้ครับต้องเป็นแอลกอฮอล์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เหนือ้โแสดงว่าถ้ามาันโชว์ทีไรมันก็ต้องมีถัเสื้อตลอดเลยใช่ครับมัน,นมีเยอะไหมก็เยอะฮะก็เยอะเพราะผมก็เทนไปหลายค<ล> <ๆ S 1> ิวอ<า>ย<ะ>ู่เออแล้วพอเราต้องมาร่วมงานกัน คุยตั้งแต่เวิร์กช็อปนะฮะแต่ถ้าคุยเป็นพิเศษเนี๋ยะน่าจ,จะเป็นวิชาเอ็ซมากกว่าครับเพ่คุยกันพิเศษหน่อยเพราะว่าเรื่องนี้เอ็นซีก็รุนแรงพอสมควรเพราะว่าในนิยายมันแรงมากมมใช่ครับที่เราบอกว่ามันเป็นอดีตใช่โอ้โหดีเด่น,นแต่ว่าปรับให้มันเป็นเป็นซีรีส์แล้วเนี่ยมันก็อาจจะซอฟลงมาหน่อยแต่ว่าไอ้ซอฟเนี่ยสำหรับพวกผมก็ยังดูแรงอยู่ยังไม่ซอฟเป็นยังไงมันก็ยังแรงอยู่ซอฟยังไงซอฟได้แค่ไหนเราแต่ละคนต้องบอกให้เราบอกคือคือเหมือนเหมือนกับว่า จริงแล้วเขาก็ทําตามนิยายนะเพราะว่าพ่วงกับเดี๋ยวเขาก็เล่นตามบทนิยายพอรู้บทนิยายแต่ว่ามันจะมีบางอย่างที่แบบว่าเหมือนกับว่าไปได้แบบไม่สุดเท่านิยายหรือว่าเหมือนกับว่าโค้ให้เล่นจนสุดนั่นแหละแต่ว่าการที่จะเอามาออนเนี่ยไม่รู้ว่าจะเอาแบบว่าทั้งหมดที่เล่นมาออนได้หรือเปล่าได้แบบโซซายเป็นใจมือเพราะว่าในนิยายมัีมีก็มีมีเทียนด้วยแต่ละคนให้อินเีอร์จนแค่ไหน คือถ้าสมมติเป็นช่วงแรกๆนะครับคือเหมือนกับว่าจริงๆเราเหมือนกับก็กคุยคุยมาก่อนหน้านั้นเรื่องเล่นเอ็นซีแต่ว่ายังไม่ได้แบบจริงจังจนท้าแบบว่าตอนที่มาเล่นอเอ็นซีครั้งแรกเนี่ยไม่ได้คุยกันจริงจังนท่าไหร่จนครั้งแรกเน <ๆ S 2> ี่ยมันก็จะมีความแบบว่านิด <c oughs> นึงครั้งแรกเพราะว่าเรายังแบบว่าไม่ได้ไม่เคยเล่นเอ็นซีกันมาก่อนแล้วก็คือมาถึงก็เล่นเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอรอบสองรอบสามเนี่ยก็มีความโฟกัมากขึ้นสนิทกันแล้วเข้าใจกันมากขึ้นอย่างเราผ่านเอ็นซีมาก่อนเราให้ความสบายใจน้องต มุ้งยีที่ผมผ่านมาเนี่ยมันแค่แบบจุ๊บเท่านั้นเองครับมุ้งยี่เลยอันนี้มันคือแบบมันหนักแบบหนักหนักมากอะไเงี้ยเราก็บิดคอเลยใช่เราก็ปรึกษาน้องเหมือนกันแล้วเออเราก็จับมือไปด้วยกันนะอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องคิดอะไรมากเล่นปล่อยเวลาวก็พอแสดงว่าเข้าครั้งแรกก็คือเก่งอี่แล้วนเก่งตังคู่ต้องมีเพิวมกลับและแอคติ้งโค้ h ไปช่วยแบบเออใจเย็นใจเย็นอะไรนีเก่งมากพอกันแหละครับว่าแต่พอหลังๆนี่คือไหลเลื่อนไหลเลื่นเนี่ยไหลเลื่อนนคูัน คือแบบว่ายังยังไม่ได้แบบว่ายังไม่เขาเรียกอะไรยังไม่จูนกันเท่าไหร่ก็เลยแบบว่ายังมีความเปล่งแต่พอได้เล่น <Different exemple> ได้คุยกันแล้วก็มีความความ้ี่มันมีอ wow <favorite> ันคารครับมีเฉพาะอันคาร์ไม่ใช่อันคาร์ทีมไอ้อันคัร์เนี่ยผมไม่รู้ว่าไอ้ซีนี้ถ่ายไปเนี่ยเขาจะอันคัรหรือเปล่าว่ามันก็มันก็แรงพอสมควรผมว่าอาจจะตัดไปบ้างเพราะว่าให้มันออกอากาศได้มากกว่าครับ มันจริงหดนปิใจเอก็อยากจะฝากบอกว่าพวกเราี่ยก็เล่นเล่นมาตามตามนิยายคือก็วมกับให้เล่นตามบทตามนิยายมาเลยแต่ว่ามันก็จะมีบางอย่างที่แบบว่าเราทาได้ทาไม่ได้ตงไหนอะไรี้ยแล้เรื่องของทางภาพทางร่วมกับอะไรเงี้ยเขาก็พยายามที่จะแบบว่า พยายามเซฟนักแสดงด้วยพยายามเซฟซีร ot like ีส์พยายามที่ให้มันจะออนแอร์ได้อะไรเงี้ยบางอย่างก็อาจจะไม่ตรงใจนิยายอะไรมามากขนาดนั้นก็อยากจะให้ลองแบบว่าลองดูก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อจะได้มาลองดูทางกล้าว่าแบบว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับรอติดตงที่การรอฝากด้วยนะครับฝากซีรีส์ลายนานๆละของมาเฟียด้วยนะครับออนแอร์ทุกวันพุธ5ทุ่มเจมส์ที่ผ่านนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ครับ12 EP ครับผมถ้าใครตามดูไม่ทันก็ไปดูย้อนหลังได้ที่ YouTube ฝ่ายเดทเมนต์ครับ okay